กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มีคนถามผมมาเรื่อง YouTube Short นะครับ ลง YouTube Short ยังไง YouTube Short เปิดสร้างรายได้ได้ไหมพี่ครับพี่ครับ <laughs> ดูนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูแล้วกัน แล้วจะอธิบายว่ามันสร้างรายได้ได้หรือเปล่านะ สรุปแล้วมันสร้างรายได้ไม่ได้ใครที่ <laughs> รู้แล้วก็ปิดคลิปได้เลยก็ได้นะล้อเล่นล้อเล่นครับ ส่วน YouTube Short เนี่ยจะมาคล้ายคลึงกับแอป TikTok นะ แต่ลิขสิทธิ์เพลงจะได้เปรียบกว่านะครับ เรื่องลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยจะเยอะกว่านะ TikTok เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ซึ่งบ่อยมาก แต่ถ้า YouTube Short เนี่ยอนาคต YouTube Short ก็อาจจะแบ่งแยกเป็นแอปขึ้นมานะครับ ให้เราได้แบบว่าแยกออกมาจาก YouTube และสามารถเชื่อมต่อกันได้เนี่ยผมว่าเป็นข้อดีนะ ส่วนอนาคตเจ้า YouTube Short เนี่ยอาจจะเปิดสร้างรายได้ได้ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่แน่นอนเหมือนกันนะ ซึ่งวิดีโอสั้นเนี่ยมันมีความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เหมือนพวกแอป TikTok พวกเนี้ยการสร้างรายได้อาจจะมาจากสปอนเซอร์ก่อนนะครับ แต่ยังไม่สามารถสร้างรายได้จากระบบได้ แต่จะได้จากสปอนเซอร์ เช่นพวกสปอนเซอร์ครีมโฆษณาอะไรพวกนี้นะครับเขาอาจจะให้เรารีวิวให้เป็นวิดีโอสั้นๆ และกับช่องที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับของ 4,000 ชั่วโมงเนี่ยวิดีโอสั้น YouTube Short เนี่ยจะไม่มีผลนะครับ จะไม่สามารถเพิ่มเวลาของกฎเกณฑ์ของ YouTube ได้ แต่จะเรียก sub ได้ ใช่ใช่โอเค เดี๋ยวผมจะสอนวิธีลงแล้วกัน ลงได้ไม่เกิน 1 นาทีนะ การลงจะเป็นยังไงก็โอเค ตามนี้เลย <coughs> โอเค เราเข้ามาที่ช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปไม่เกิน 1 นาทีนะ เดี๋ยวจะหาคลิปไม่เกิน 1 นาทีลง YouTube Short นะครับ คลิปเนี่ยโอเค เป็นคลิปนี้แล้วกันนะครับ ประมาณ 30 กว่าวินะครับ แล้วก็ โอเค ลงมาที่ส่วนด้านล่างนะครับ เป็นคำอธิบายเนี่ย เราใส่ ซึบ ชับไปเลย ใส่แฮชแท็กนะครับ เป็น Short โอเค ใส่เป็น Short นะ YouTube Short <coughs> YouTube Short ส่วนอย่างอื่นเราก็แฮชแท็กได้อีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นลองถ่ายแล้วกันเนาะ ลองถ่าย ลองถ่าย หรือจะใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วมาที่ส่วนด้านล่างนะครับ ก็เราก็จะเลือกเป็น playlist ของเรานะครับ ส่วนนี้ผมติ๊กไปที่คลิปสั้นและ วิดีโอทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวจะลงไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะลงในช่องไปเลยแล้วกันนะครับ เป็นคลิปสั้น ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ ไอเป็นส่วนนี้ถ้าเนื้อหาเราเกี่ยวกับเด็กนะครับ หรือ YouTube ตรวจเจอได้นะครับ ก็ถึงขั้นซวยอยู่เหมือนกันนะ อาจจะโดนลบช่องเลยก็ได้นะ ส่วนเนื้อหาเนี่ยถ้าเกี่ยวกับเด็กในช่องเราอาจจะมีเด็กหรือทำเนื้อหาเกี่ยวกับเด็กและเราไม่ได้ติ๊กไปแบบนี้นะครับ ไม่ได้ติ๊กแบบถูกต้องไปนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาได้มาที่ส่วนด้านล่างนะครับ หมวดหมู่ก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยครับ อาจจะเป็นบุคคลสาธารณะการท่องเที่ยวเกม อะไรก็ปกติครับเป็นปกติ ส่วนความคิดเห็นการตรวจสอบคอมเมนต์หรืออะไรก็เราก็ กรองไว้นิดนึงนะครับ อาจจะมี <laughs> คอมเมนต์รั่วๆ หรือใครมาว่าเรานี่ เสียหายมันก็จะช่วยกรองได้นะครับ โอเค มาที่ส่วนนี้ แล้วก็เรื่องลิขสิทธิ์หรืออะไรต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่วิดีโอ Shorts YouTube Shorts เนี่ย YouTube มีลิขสิทธิ์เพลงค่อนข้างที่จะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ ส่วนนี้จะได้เปรียบ กว่าแอป TikTok นะครับ TikTok จะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงบ่อยมาก ใช่ แต่ YouTube นี่ลิขสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ ลิขสิทธิ์มันเยอะ เราก็ตรวจสอบ เดี๋ยวเป็นหน้าปกนี่เราก็เลือกได้นะ หน้าปกเราจะเอาหน้าปกเข้ามาอะไรประมาณเนี้ย หน้าปก เอามีมหน่อย <laughs> มา ที่โอเค ก็กดไปได้เลยนะครับ ลงไปได้เลย ตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้ว มา ปึ๊บ มันก็จะเด้งลงเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะเด้งมาแล้วครับ YouTube Short ก็จะมาต่อแถวกันแล้วนะครับ เป็นคลิปวิดีโอสั้นสำหรับคลิปวิดีโอสั้นที่ไม่เกิน 1 นาทีนะครับ นี่ของผมก็จะมี 1 นาทีเป๊ะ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 เลยนะครับ ก็สามารถลงได้นะครับ ถ้าเกิน 1 นาทีขึ้นไปหรือเกินมากกว่านี้ก็ไปตัดลงหน่อยก็ได้นะครับ ให้พอดีกับ 1 นาทีจะได้ลง YouTube Short ได้ และสำหรับส่วนนี้ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะ แต่จะสร้างรายได้ได้เฉพาะสปอนเซอร์ที่เข้ามา อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วแต่ช่องเนาะ <coughs> สำหรับใครที่จะสอบถามหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ มาพูดคุยกันมาแชร์ประสบการณ์กันสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเนาะกดไลค์กด sub แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ